สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ นะเรามาเป็น วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เมื่อเด็กๆได้ มีวันหยุดนะครับนะก็มาดูกิจกรรมของเขา นะว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับนะอันนี้ก็ที่กิจกรรมในสวน ของเราที่ เด็กๆเขาเล่นกันนะครับ นั่นก็มีพายเรือเล่นน้ำนะครับ นะก็เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับนะใช้ชีวิตจริง นะนี่ก็การเล่นของเขานะครับ สนุกสนานกันไป นี่นะครับอันนี้ก็ตัวเล็กของผมเด็กชายพัตเตอร์นะครับ ครับ เด็กชายภูมิ กับพี่พอใจนะครับ ตอนนี้ก็เล่น กันอย่างสนุกสนานนะครับนะ ก็เป็นกิจกรรม นะครับที่สอนให้พวกเขานะครับได้ เรียนรู้นะครับนะชีวิตจริงนะครับ เรียนรู้การ ใช้เกษตรพอเพียงนะครับนะนี่ก็ ที่สวนของเรานะครับ ก็สามารถที่จะ ให้ ท่านผู้ชมนะครับนะเมื่อผู้ปกครองนะครับนะมา เยี่ยมชมสวนก็ลูกหลานก็สามารถที่จะเล่น มีกิจกรรมเล่นได้นะครับนะแล้วก็ นะครับนี่ก็คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับนะที่สวนของเรานั้นได้ ให้เด็กๆนั้นได้ ลงเล่นน้ำกันนะครับ โดยที่ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกไหม
นก
นี่นะครับเอาแล้วทิ้งเรือไว้ทำไมล่ะลูก นะครับนะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับนะที่ทำให้ ลูกหลานของเราได้เล่นอย่างสนุกสนานกันนะครับ นะนี่ นะครับ เราไม่เน้นขุดลึกนะครับนะเราไม่เน้นขุดลึกเพราะว่า เรามีลูกหลานที่ สามารถเล่นน้ำได้นะครับนะก็เป็นการฝึก ว่ายน้ำเป็นการฝึกให้ลูกหลานนั้นได้เล่น มีกิจกรรมที่ ได้ห่างหายจากการเล่นโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเด็กทุกวันนี้ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่หน้าโทรศัพท์นะครับนะเพราะนั้นก็นี่ก็คือ เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับนะที่ทำให้เด็กนั้นได้สร้างก็เรียกว่า สร้างแรงจูงใจนะครับนะมีแรงบันดาลใจนะครับในการ เล่นกิจกรรมโบราณนะครับนะก็มี การพายเรือนะครับนะมีทั้งการ หัดว่ายน้ำเล่นนะครับนะเมื่อเด็กเหล่านี้เขาได้คลุกคลีกับน้ำ นะครับนะเขาได้คลุกคลีกับน้ำสามารถที่จะหัด ว่ายน้ำเล่นน้ำได้ก็ นะครับนะเวลา ลูกหลานของเรานั้นไปเจอน้ำนะครับนะเขาก็จะไม่มีความรู้สึกกลัวนะครับเขาก็จะสามารถที่ ถ้าเกิดกิจกรรมถ้าเกิด มีอะไรที่พลิกแพลงเกิดอุบัติเหตุนะครับนะเขาก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับนะนั่นก็คือนี่ก็คือ อีกหนึ่งทักษะนะครับที่ ช่วยสอนให้ลูกหลานของเรานั้นนะครับ ได้รู้จักทักษะ จริง ๆ นะครับการใช้ชีวิตจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆ นะครับนะอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่ทางศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นได้ จัดทำขึ้นมานะครับนะอันนี้ก็ขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ